โอเค พี่น้อยแกงอ่อมควาย พี่น้องทั้งนั้น พี่น้องของแท้นี่ ควายควาย นี่ อันนี้ลงไปนะพี่น้อยดอกอย่างมุ ของแท้นี่จดอย่างเดียว มันไม่ตาย อืม ดอกลุงลัง อืม
รู้สึกปวด
แกงอ่อมควาย
เดี๋ยว
หมดเลยก็ควายครับงัว
หา จากอบต
ควายไม่กิน อันนี้ลงไป รอแป๊บนึง อุบมันไว้ก่อน โอเคสุกแล้ว พร้อมลงไป ดี งัว อืมมันจะไป เถียงของแกได้ยังไง ยิ่งคมยิ่งมัก เขย่าเข้าไป ตอนจะโซ่เนี่ยเหมาะนะหน้าหนาวนี่นะ เนี่ยหมูจุ่ม งัว มอบไปหน่อยเด้อเออ นี่ผักเมื่อกี้นะ จัดไปนะ ถอดปลั๊กเลย เดี๋ยวน้ำมันจะแห้ง ลุย สารพัดนะพี่น้อยน้ำพริก ของจริง สิบห้าฟุต อ่าเดี๋ยว ของแท้นี่สูตรของแท้นะมันเนาะ หาที่ไหนบัดได้นะ บ้านของแท้คนอย่างเดียว ช่องนี้ช่องเดียว อันนี้ก็เป็นยา ยาสมุนไพร เอาทีเดียว อ่าพี่น้อง อันนี้นะเหมาะขนาดนะแกงอ่อมนะ ใส่เนื้อไก่ก็ได้ เอาไว้ แกงอ่อมนะจับไปนะ ขยับกล้องมาหน่อย เออ มันไม่ตรงไง จะให้มันตรง เครือสาวเต้า แกงอ่อมนะจัดไปนะ อ่าน้ำ น้ำของแตะ อันนี้น้ำธรรมดา ไม่ใช่น้ำไปสวรรค์ ข้าวก็ฮ้อนนะ คนก็หนาว เข้ากันดี มันร้อนเกินก็เย็นเข้าไป ถ้ามันเย็นเกินก็ร้อนเข้าไป มันต้องอย่างนี้ถึงจะอยู่ได้ เวลามันเย็นเกินก็ เอาน้ำสะอาดล่อเข้าไป เดี๋ยวมันก็อุ่นละ อืมผักเนี่ย แกงใส่เนื้อไก่แล้วเหมาะขนาดนี้เนาะ หมูจักจื้อมั้ง หมูแต่แดกอย่างเดียว กินแล้วมันอายุยืน ปีใหม่ก็บ่มีปีเก่าก็บ่มี มันมีปี ตลอดไป ต้มเนี่ยที่เป็นเอาไปตานวัดนะพี่น้อง เนี่ยนี่เนี่ยใบมันเป็นเงี้ย เนี่ยใบมันสลัมมันหน่อยอืม มันไปทำบุญน่ะ ดอกอันนะ กิน ยังเหลืออยู่ ข้าว ยังเก็บบ่หมดเลย วันนี้พอตีก่อน แต่จะกินวันเดียวให้หมดทีเดียวอ่ะ เอาตัวไม่รอดนี่ ลำบากนะสิ เนอะแกงอ่อมวัว เมื่อก่อนนี่กินควายนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้มากินละ มันเป็นที่พึ่งพาไงเพิ่งรู้ <coughs> ของมันเกิดวันอังคารไง วันอังคารวันอังคารยามเจ้า สมเป็นวันศีลนะ แปดค่ำ เลยหัวมันเป็น <coughs> อะไรอย่างก็ มันเป็นที่พึ่งอ่ะ ผมก็อธิบายบ่จ้างเนาะ เข้าใจตัวเอง อะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าไปทำ ช่วยคนอื่นไม่ได้ <coughs> ช่วยตัวเองให้รอดก่อน กวาดบ้านให้สะอาดก่อน ค่อยไปแนะนำให้คนอื่น ใช่ไหม ทำตัวเองให้ดีที่สุด ค่อยไปเล่าให้คนอื่นฟัง มึงยังเหี้ยมึงยังอวดฉลาด ยังไงท้องนะสิ นี่ใบมันอะ สดมา แต่ก่อนตอนที่แม่ผมยัง อยู่นะแม่ผมปลูกไว้แล้วก็มันชอบเอาไปทำบุญไง ช่วงสงกรานต์ช่วงเข้าพรรษา มันจะเก็บ เอาไปทำบุญ ตอนนี้แม่ผมพักผ่อนแล้ว ผมก็เลยอย่างนี้สิ ไปไหนก็ไป กินอะไรก็กินขอแค่ไม่ฆ่าคน ไม่ทำร้ายคนอื่น เราทำลายตัวเอง ใจเย็นๆอย่าพึ่ง เสียเวลากับผม ผมมันเป็นคนแนวนี้ แนวสารพัด แต่ไม่เคยเดือดร้อนใครนะ ไม่ใช่คนอื่นเดือดร้อนเรา เดือดร้อนไปทำหับพ่อนะ เห็นไหมเจ็บไหม ด่าอย่างนี้เจ็บหรือเปล่า กินสิวะ ไม่ได้เยอะๆเอาลำดีมาเสริมหน่อยนะ คนเรามันชอบขม นักเลงกับผม นักงอนกับผมไอ้คนขี้ให้กับผม อย่าทำให้ผมต้องระแวงแล้วกัน ระแวงที่ไหนนะ เดี๋ยวมึงจะนั่งไม่ติดนะ แกงอ่อมของแกเนี่ย สิบจังหวัด คุมหมดเลย ตอนเมียไม่อยู่ทำไมไม่มา อืม อร่อยแซ่บแซ่บอร่อย แซ่บอีหลี เรื่องการทำกับข้าวนะสูตรใครสูตรมันนะ อย่าไปว่ากัน ทำอย่างนี้ไม่อร่อยทำอย่างนั้นไม่อร่อย ก็ผมแดกเองอ่ะ อืม มาซอยมือทุกเก่าอ่ะ โอเค หมดแล้ว นะ คลิปหน้าจะเจอกันไหม โอเค เลย บาย